สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ ก็เป็น patch note ประจำวันที่ 11 เมษายนนะครับ เป็น patch note สำหรับอีเวนต์ rerun นะ เตรียมรับอีเวนต์ใหม่ในอีก 2 สัปดาห์ที่จะถึงนะครับ รายละเอียดก็มีดังนี้ รายละเอียด patch ประจำวันที่ 11 เมษายนก็จะเริ่มปิดเซิร์ฟในวันที่ 11 นะครับ ตอนเวลา 9 โมงเวลาไทยนะครับ ไปจนถึงเวลาที่เขาจะแจ้งในภายหลัง ซึ่งคิดว่าน่าจะอยู่ช่วง 3 โมงเหมือนเดิมบ่าย 3 นะครับ ประมาณนั้น ส่วนเพชรก็จะมีการแจกแน่นอน แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามา ยังเขียนเป็น 000 อยู่เลยนะครับ โอเค หลักๆที่จะอัปเดตก็คือเกี่ยวกับตู้เพิ่ม rate นะครับ อย่างตัวของอาคาเนะบันนี่ที่เข้ามาใหม่นะครับในรอบนี้ แล้วก็ตัว rerun อย่างตัวอาซึนะบันนี่ ตัวเนรุบันนี่ แล้วก็คารินบันนี่นะครับ ที่มาพร้อมกับอีเวนต์เนื้อเรื่องของอีเวนต์บันนี่นั่นเองนะครับ ที่เอามา rerun ในรอบนี้ ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานี้คืออยู่ในสัปดาห์แรกนะครับ ก็คือสัปดาห์หลังการอัปเดตเลยนะครับ วันที่ 11 เมษายนจนถึงวันที่ 18 เมษายนนะครับ แล้วก็มันจะมี raid boss เปโรโรซิล่าด้วยนะครับ ในรูปแบบกลางแจ้งนะครับ รอบนี้ แล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นการเปลี่ยนตู้นะครับ เป็นตู้เพิ่ม rate ของฮิบิกิแล้วก็อาโกะ แล้วก็มันจะ reset แต้มเก่าของตู้บันนี่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครจะเปิดหาอะไรก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ ส่วนอีเวนต์คูณ 2 ด่าน normal และด่าน hard รอบนี้แยกออกมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงได้ อีเวนต์ด่าน normal ก็จะเริ่มวันที่ 15 เมษายนนะครับ ตอนเวลาตี 2ก็คือตี 2ปุ๊บก็เริ่มคูณเลย จนถึง 22 เมษายนนะครับ ก่อนตี 2 เพราะว่าหลังจากตัดรอบวันเวลาตี 2 ของวันที่ 22 เมษายนนี้ก็จะเป็นคูณ 2 ด่าน hard เลยทันทีนะครับ ก็จบวันที่ 25 เมษายนนะสำหรับด่าน hard คูณ 2 ก็จะจบสัปดาห์ที่ 2 พอดีนะครับ ตู้เพิ่ม rate ในรอบนี้ก็จะมีอาคาเนะบันนี่ที่พูดไปนะครับ เป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามา ก็เป็นตัวละคร gen ใหม่แล้วนะ มีการอัปเกรด skill ขึ้นมาให้น่าใช้มากขึ้นนะครับ บอกเลยว่าใครที่ขาด damage ฟ้าที่เป็น damage หมู่ ก็ถือว่าเปิดได้ก็ดีนะ แต่น้องไม่ใช่ตัว limited เพราะฉะนั้นบริหารเพชรกันให้ดีๆ สามารถหลุดตู้อื่นได้ แต่ที่แนะนำว่าให้เก็บก็คือพวก rerun ที่เป็นตัวละคร limited นะครับ อย่างเนรุบันนี่แล้วก็คารินบันนี่ 2 ตัวนี้นะ ถ้าใครยังไม่มีก็เก็บประดับ ID เอาไว้หน่อยก็ยังดีนะครับ โดยเฉพาะคารินบันนี่ที่สามารถเอามาลง raid boss เปโรโรซิล่านี่เป็นตัว damage ชั้นยอด ก็เก็บติด ID ไว้หน่อยก็ดีนะครับ ส่วนอาซึนะบันนี่อันนี้ก็เป็นตู้ rerun นะครับแต่ไม่ได้ limited เป็นแบบเดียวกับอาคาเนะบันนี่เลยเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณต้องการหรือเปล่าหรือตัวอ้วยก็เปิดได้นะครับ หลังจากจบวันที่ 18 เมษายนนะครับก็คือช่วงของตู้ rerun จบไปนะครับในส่วนของบันนี่แล้วก็อีเวนต์บันนี่ก็จบไปนะ ก็จะมีในส่วนของตู้มาคั่นสัปดาห์หนึ่งนะครับเป็นตู้ rerun เหมือนกันแต่เป็นตู้ ตัวละครเก่านะครับก็คือฮิบิกิกับตัวของอาโกะนะครับใครที่ยังไม่มีก็มาเปิดกันได้โดยเฉพาะอาโกะ เพราะว่าตัวอาโกะนี้ก็ยังใช้อยู่นะปัจจุบันและอนาคตก็ยังใช้อยู่ด้วยนะครับเป็นตัว boost damage ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลย ต่อมากิจกรรม drop คูณ2นะครับก็ในส่วนของด่าน normal ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนนะครับตอนตี 2เลยนะ ก็คือตัดรอบวันขึ้นวันใหม่ของวันที่ 15 ในเกมปุ๊บก็เริ่มเลยนะครับจนถึงวันที่ 22 ก่อนตี 2นะครับ เพราะว่าถ้าหากวันที่ 22 ตอนเวลาตี 2เนี่ยก็จะเริ่มด่าน hard คูณ 2 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรีบฟาร์ม จังหวะนี้คือของ tier 7 ชิ้นที่ 3 ใครที่ยังไม่ได้เริ่มฟาร์มเลยก็เริ่มจัดการได้แล้วนะครับ ต่อมา เปโรโลซิล่านะครับกลางแจ้งก็ ดูเดือดแน่นอนนะครับรอบนี้เพราะว่า รอบก่อนก็มาในอาคารเนาะตัว damage ค่อนข้างจัดกันอยู่พอสมควรเพราะว่าในอาคารเนี่ยตัวสีฟ้าเก่งเยอะนะครับ โดยเฉพาะคารินบันนี่กับอลิส ถึงแม้จะแพ้ทางเรื่องประเภทโจมตีที่เป็นสีฟ้าเหมือนกันก็เหอะนะครับแต่ ในรอบนี้เป็นกลางแจ้ง ตัว damage หลักๆจะ ไม่ถนัดกลางแจ้งนะครับสำหรับรอบนี้ก็ ลองไปปรับวิธีกันดูนะหรืออาจจะลองใช้ทีมเดิมแต่ พยายามยัด damage เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ก็ลองไปวางแผนกันให้ดีๆนะครับ raid boss ก็เริ่มวันที่ 11 เลยนะครับหลังอัปเดตจนจบวันที่ 18 เมษายน ตอนก่อนตี 2นะครับ ก็คือสัปดาห์แรกของหลังอัปเดตนี้เลยนะ ร้านค้า raid boss ก็จะทำการ reset ใหม่นะครับใน หลังอัปเดตวันที่ 11 เมษายนนะ ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์พวกของสมุดอย่าง CD โรงเรียนไหนที่เรายังขาดอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกอบโกยของรอบนี้ไปให้หมดก่อนที่มันจะ reset ร้านใหม่นะครับ rerun ในเรื่องกิจกรรมนะครับตามล่าบันนี่ภารกิจลับบนเรือยอช ก็เป็นอีเวนต์ rerun ของบันนี่เนี่ยแหละ ที่บอกไปก็คือจะจัดแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นก็คือสัปดาห์เดียวกับเปโลโลเลยนะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ ของค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะตังในรอบนี้นะ มีด่าน challenge ด้วย มีด่านเพิ่มมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ patch นี้เพิ่ม item ของสะสมก็คือของรักนั่นเองนะรอบนี้เพิ่มเข้ามาอีก 3 ตัวละครก็คืออุทฮะเชลิโนออนเซนแล้วก็ฮินาตะนะครับ ใครที่ปั้นอุทฮะไว้เตรียมพร้อมการอัปเกรด อุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนตัวใน arena ด้วยนะ <laughs> เฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็จะเป็นเก้าอี้ทั้ง 4 ตัวนะครับสำหรับตัวละครบันนี่ทั้ง 4 ตัวละครนะ ไม่ว่าจะเป็นคารินบันนี่เนรุบันนี่อาซุนะบันนี่และก็อาคานิบันนี่นะครับนี่เข้ามานั่งเล่นก็หมุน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 ไป <laughs> น่ารักดี แล้วก็เพิ่มเนื้อเรื่องใหม่นะครับของชมรม CNC ตอนที่ 2 และก็ตอนที่ 3 แล้วก็มีปรับปรุงแก้ไขนู่นนี่นั่น เล็กน้อยนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับ patch ประจำวันที่ 11 เมษายน สำหรับ patch นี้ก็ถือเป็นการคั่นระหว่างการรอเตรียมอีเวนต์ถัดไปนะครับ ก็คือ Let's Go ที่เขาได้ทำการไลฟ์บอกอธิบายไว้แล้วนะครับ ก็เป็นช่วงที่คั่นกลาง ถือว่าเป็นช่วงเบรกแล้วกันนะสำหรับคนที่เตรียมสะสมเพชรเพิ่มเติม อีเวนต์นี้ก็ถือว่าได้เพชรอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นสะสมเพชรกันด้วย แล้วก็ อย่าลืมว่าตัวละครอาคาเนะบันนี่ไม่ได้ limited อาซึนะบันนี่ไม่ได้ limited ที่ limited จริงๆมีแค่ 2 ตัวก็คือคารินบันนี่กับเนรุบันนี่ในรอบนี้ ถ้าใครยังไม่มีตัว limited อย่างเนรุแล้วก็คารินเนี่ยก็พิจารณากันให้ดีๆ ส่วน ตัวอาคาเนะบันนี่ที่เข้ามาใหม่เนี่ย ตัวดีจริงแต่ มันหลุดตู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นแนะนำนะ ส่วนตัวแนะนำว่ายังไม่ต้องเปิดก่อนนะครับ แต่ถ้าใครขาด damage ฟ้าอาจจะต้องเปิดเพิ่ม นะ ก็ อยู่ที่ ID คุณนะครับว่าจะตัดสินใจยังไง คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย